สวัสดีค่ะ อาจารย์ชลดาผาริโนจากคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ ถ้าหลักๆเลยเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ 1 ก็คือ teaching rapport ค่ะ teaching rapport ก็คือเราทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์ก่อน ไมโครโฟนโอเคไหมนะคะ แสงโอเคหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งจอ นักศึกษาเข้ามา login กี่คนแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเวลาเท่าไหร่แล้ว เราต้องมีการจัดการคลาสเพื่อให้เกิดบรรยากาศที่ดีก่อนที่เราจะเริ่มการเรียนการสอนค่ะ การเรียกชื่อค่ะ ต้องขอบคุณเทคโนโลยีนะคะที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องจำชื่อนักศึกษา เพราะเราจะเห็นเขาผ่านหน้าจอ แล้วก็จะมีชื่อ ดังนั้นเราเรียกชื่อเขานะคะ แล้วก็จะทำให้นักศึกษาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ การยิงคำถามเนี่ยจะทำให้นักศึกษามี feedback เราก็จะบอกว่านักศึกษามีคำถามนะ เราลองพิมพ์ซิว่าเราคิดยังไง นั้นเมื่อหนึ่งคนพิมพ์ คนต่อๆไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มตอบคำถาม ก็จะทำให้บรรยากาศในการเรียนของเราเนี่ยมันสนุกแล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ ถ้าตอนที่สอนออนไลน์ต่างประเทศเนี่ยนักศึกษาเขาจะเป็นมีความคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะกับการที่ใช้การเรียนการสอนแบบออนไลน์ แล้วก็นักศึกษาส่วนใหญ่ที่มาลงทะเบียนเนี่ยจะเป็นนักศึกษาจากทั่วโลก ดังนั้นเวลาที่มันต่างกันเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องเตรียมความพร้อมการแจ้งนักศึกษาเรื่องของเวลาว่าเรา login class ตอนกี่โมงนะคะแล้วเราก็ดูเด็กเนี่ยว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง เราถามว่าเขามาจากที่ไหน สภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้าง เหมือนการ sharing กัน พอแชร์ปุ๊บเขาก็จะรู้สึกว่าอ่ะอาจารย์ค่อนข้างเปิดกับเขาที่จะเขาก็จะกล้าที่จะถามคำถามมากขึ้น ต้องยอมรับนะคะว่าการ feedback นักศึกษาจะต่างจากคลาสปกติค่อนข้างมาก พอเป็นออนไลน์ปุ๊บเนี่ยนักศึกษาจะยิงคำถามผ่านออนไลน์ จะมีการพิมพ์แล้วก็การ record ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์จะต้องทำก็คือว่าพยายามตอบกลับนักศึกษาให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวหรืออาจารย์ไม่ให้ความสำคัญ ด้วยอาชีพอาจารย์เนี่ยจะเป็นคนที่ให้ความรู้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราให้ข้อมูลหรือความรู้เนี่ยในคลาสปกติ เราแค่เปลี่ยนจากการที่เราพูดคุยกับนักศึกษาเยอะๆ เราเปลี่ยนมาคุยกับจอ เราอาจจะไม่ชินค่ะแรกๆ แต่หลังๆเนี่ยเราจะรู้สึกสนุก เพราะเราจะต้องเล่นกับอุปกรณ์ จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องยาก เพราะจริงๆ อาจารย์ทุกคนปรับตัวทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราเตรียมใจค่ะ เราแค่เปิดรับว่าอันนี้ก็คือสิ่งใหม่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้เหมือนเราเริ่มเรียนใหม่ค่ะ ดังนั้นเราก็จะเติบโตแล้วก็เรียนไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ เราต้องขอขอบคุณ ศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ หากอาจารย์ท่านไหนมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ